สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูการผันคำกริยาอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญสุดๆเลย นั่นก็คือตัวที่มีชื่อว่า kommen นะคะ kommen แปลว่ามาหรือไปนั่นเองในความหมายลึกๆ แล้วมันจะแปลว่าไปนะคะ แต่ถ้าเปิด dictionary เราจะเจอคำว่ามานะคะ kommen ตัวนี้มันไม่ได้มีแค่ kommen มันมี komme komst kommt มีเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูโครงสร้างประโยคในการแต่งประโยคแล้วก็การผันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราแต่งประโยคนึงเราต้องรู้ว่ามันผันยังไงนะคะ ตัวที่ 2 ก็คือเราต้องรู้ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนบ้างของประโยคใครอยู่ตำแหน่งที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะคะ เพราะฉะนั้นการแต่งประโยคเราจะต้องรู้โครงสร้างตัวนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำอะไรง่ายๆคำว่า kommen ตัวนี้นะคะ เป็นคำกริยาแบบง่ายสุดๆเลย แล้วก็ผันแบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้ผันแบบยุ่งยากเหมือนตัวที่เราเรียนกันมาก่อนหน้านี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่าค่ะนะการผันคำกริยาวันนี้คือ kommen ที่แปลว่ามาหรือลึกๆ ในความหมายของตัวนี้คือไปนั่นเองนะคะ ตัวแรกค่ะ เรามาดูการผันกันดีกว่านะคะ การผันของเรานะคะก็คือฉันมาอ่ะตามนั้นเลยนะคะตำแหน่งที่ 1 ที่2เนี่ยจะเหมือนภาษาไทยเลยก็คือฉันมาตามปกตินะคะ ก็คือให้มันติดกันเลย เวลาเราเขียนตรงนี้จะต้องเป็นตัวใหญ่นะคะ อันนี้มันเป็น grammar มันเป็นการท่องนะคะ เราจะเขียนตัวเล็ก แต่ว่าเวลาเราไปเขียนประโยคจริงๆ เราจะเขียนตัวใหญ่โดยการใส่สถานที่ข้างหลังลงไปให้มันประโยคมันสมบูรณ์นั่นเองเนาะ โอเค so ฉันมาในภาษาเยอรมันคือ ich komme เธอมาอ่ะเธอมาหาฉันหน่อย du kommst นะคะ เขาผู้ชายมาคือ er kommt เห็นไหมคะ มันจะผันข้างหลังนะคะ ich คู่กับ a du s t er sie es t เห็นไหมคะ sie เขาผู้หญิงก็ใช้เหมือนกันกับ er ค่ะ นั่นก็คือ sie kommt นะคะแล้วก็จะมี s s ตัวนี้ย่อมาจาก das นะคะ เพราะฉะนั้น s ตัวนี้ก็ใช้เหมือนกับ sie เลยนะคะ นั่นก็คือes kommt นะคะ ส่วนพวกเราค่ะ พวกเราจะใช้ wir kommen นั่นเอง แล้วก็พวกเธอก็จะใช้ kommt นะคะ ก็มี t เหมือนกับตัวข้างบนเลย แล้วก็ 2 ตัวนี้มันใช้เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ก็คือ sie kommen และก็ sie kommen พวกเขาทั้งหลายนะคะ หรือว่าคุณหรือพวกคุณนั่นเองนะคะ โอเค ตัวนี้นะคะเป็นตารางถ่ายรูปไว้ค่ะ ตารางตัวที่จะท่องตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือตัวนี้แหละ kommen ทีเนี้ยคำเหล่านี้นะคะที่อยู่ในตารางตรงนี้ตั้งแต่ต้นจนจบตรงนี้แปลว่ามาหมดเลย แต่ถ้าประธานเปลี่ยนตรงข้างหลังมันจะเปลี่ยนด้วย นั่นก็คืออ่ะตรงนี้มันจะเปลี่ยนด้วยนะคะ หลากสีมากเลย ตรงนี้มันจะเปลี่ยนนะคะ ถ้าเกิดประธาน อันนี้เขาเรียกประธานใช่ไหม ich du er sie es นะคะ ประธานเปลี่ยนข้างหลังตรงนี้มันจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแบบง่ายๆ Ich คู่กับ e du s t er sie s t wir e n แล้วก็ ihr t sie c e n นั่นเองลองเป็นเพลงไปเลยนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า Stamm Stamm ก็คือราก <laughs> Stamm ก็คือเหมือนต้นไม้โดนตัดแล้วมันยังเหลือ Stamm อยู่ที่ติดดินนะคะ เพราะฉะนั้น Stamm ตัวนี้จะไม่เปลี่ยนนะคะ เขาเรียกว่าคำกริยาแบบง่ายแบบผันปกตินะคะ ก็แค่เปลี่ยนข้างหลังแค่นั้นเอง แบบง่ายหรือ regelmäßige Verben นั่นเองนะคะ โอเค so เราไปดูตัวที่มีชื่อว่าตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ โอเคอะตัวอย่างตก เดี๋ยวเลื่อนขึ้นไปข้างบนนิดนึง โอเคปึ๊บ ตอนนี้เห็นข้างล่างแล้วนะ เป็นการไลฟ์สดก็อาจจะมีผิดพลาดนิดหน่อยนะคะข้างล่าง โอเค ตกข้างล่างแต่ว่าก็ยังเห็นตัวหนังสือเนาะ โอเค เจอแล้วนะคะ เห็นแล้ว โอเคฉันยินดีที่จะไป เห็นไหมคะ ich คู่กับ me ich คู่กับ a เห็นไหมคะ komm ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นคำกริยาแบบง่าย ich komme gern ใส่คำว่า gern ลงไป ทุกคน gern คำนี้นะคะ จะต้องอยู่ตำแหน่งที่ 3 ห้ามอยู่ตำแหน่งที่ 2 อย่างเด็ดขาด อันนี้เจอนักเรียนในคอร์สแบบผิดเยอะมากเลยนะคะ gern จะต้องอยู่ตำแหน่งที่ 3 เอาปากกาสีแดงขีดไว้เลยนะคะ gern คำนี้แปลว่าชอบค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าภาษาไทยกับภาษาเยอรมันไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกันได้ เราไม่สามารถที่จะบอกว่าฉันชอบ แล้วชอบมันอยู่ตำแหน่งที่ 2 ใช่ไหมคะ แต่ว่าภาษาเยอรมันคำว่า gern ตัวนี้มันเป็น adverb นะคะ มันไม่ใช่คำกริยา มันจะอยู่ตำแหน่งที่ 2 ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ตำแหน่งที่ 3 เอาปากกาสีแดงขีดไว้เลย ผิดเยอะมากนะคะ 99% gern อยู่ตำแหน่งฉัน gern ich gern นักเรียนจะชอบพูด ich gern นะคะ ไม่ใช่นะคะ เราต้องเอา me ก่อน ถ้าใช้ ich ต้องมี e คำไหนก็ได้ที่มี e ich komme gern นั่นเองนะคะ โอเคฉันไปหรือมานะคะ ความหมายลึกๆแปลว่าไปแหละ แต่ถ้าเปิด dictionary ก็เหมือนที่บอกมันจะแปลว่ามานะคะ ich komme gern จากนั้นค่ะ ฉันไปกับเธอ ฉันจะไปกับเธอนะ เธอชวนฉันฉันจะไป ก็ ich คู่กับ e เหมือนเดิมค่ะ ich komme กับเธอ กับในภาษาเยอรมันคือ mit แล้ว mit ตัวนี้เธอในภาษาเยอรมันมีกี่ตัวเอ่ย เธอในภาษาเยอรมันมี du นะคะ แล้วก็จะมี dich แล้วก็จะมี dir นะคะ เธอในภาษาเยอรมันมี 3 คำค่ะ อันนี้แปลว่าเธอเนาะ มี 3 คำ คำที่ คำว่า mit มันจะใช้กับ dir mir เสมอ มันจะไม่เคยใช้กับ du กับ dich เราไปใส่ du dich ไม่ได้นะคะ ถ้า mit mit mir ท่องเลย mit mir นะคะ ตัวอื่นไม่ได้นะคะ โอเค จากนั้นค่ะ เราไปดูตัวต่อไปอ่ะ ฉันไปกับเธอตามตัวเลยกับภาษาไทย ฉันไปกับเธอกับก็คือ mit ใช่ไหมคะ เธอก็คือ dir อ่ะ ตามนี้เลยนะคะ ฉันก็คือ ich ไปก็ komme แล้วก็กับก็คือ mit แล้วก็เธอ เธอเนี่ยมันจะใช้กับ mit mit dir นะคะ มันไม่ใช้กับตัวอื่น โอเค ฉันไปที่ไหนทีเนี้ย ฉันไปหาเธอ อ่ะ ฉันไปหาเธอ ฉันก็คือ ich นะคะ ไปคือ komme เหมือนเดิมค่ะ หาเธอ หาคือ zu เธอก็คือ dir เพราะฉะนั้น mit กับ zu ใช้กับ dir เท่านั้นไม่เคยใช้กับตัวอื่นนะคะ ห้ามใช้กับ dich zu dich zu du อย่างเงี้ยมันไม่มีในภาษาเยอรมันเนาะ เพราะฉะนั้น zu dir นะคะ ich komme zu dir ก็คือฉันจะไปหาเธอ โอเค zu ตัวนี้นะคะ ใช้กับคน ข้างหลังต้องเป็นคนนะ zu ตัวนี้จะต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะ อยู่หน้าคนนะคะ มันที่จริงมันไม่ได้แปลว่าหาหรอก แต่ว่าการเดินเข้าไปหาดีกว่า เอาแบบนี้ หาตัวนี้เหมือนกับการเดินเข้าไปหาใครสักคนก็คือเป็นคน ข้างหลังจะต้องเป็นคนเท่านั้นนะคะ เธอมากับฉัน โอเค เธอก็คือ du นั่นเองนะคะ เธอมาก็ kommst du มันใช้กับตัวที่มีชื่อว่า st เห็นไหมคะ มันจะมีการห้อยนะคะ ตูมันจะใช้ du มันจะใช้กับ st นะ ก็คือกับเธอเธอกับฉัน กับฉัน โทษทีค่ะ กับฉัน ฉันในภาษาเยอรมันก็เหมือน du ค่ะ มี 3 คำ มี ich แล้วมี mich แล้วก็มีคำว่า mir นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า mit จะต้องอยู่ตำแหน่งที่ 3 นั่นก็คือ dative นั่นเอง ใครเคยเรียน dative แหละ เรียนใหม่ๆไม่อยากอธิบายคำศัพท์ที่แบบยากๆนะคะ เอาแบบภาษาชาวบ้านแล้วเข้าใจง่ายๆนี่แหละนะคะ เพราะฉะนั้น mit ใช้กับ mir zu ก็ใช้กับ mir นะคะ zu mir มาหาฉันนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เธอมากับฉันนั่นเอง mit แปลว่ากับนะคะ โอเค เขาผู้ชายกำลังจะไป โอเค gleich โอเคเดี๋ยว Moment Moment gleich ตัวนี้นะคะ gleich ตัวนี้เราจะต้องไม่มีตัว t โอเค อย่า gleich ตัวนี้นะคะ er kommt er ใช้กับอะไรเอ่ย er ใช้กับ t นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยเป็น t er kommt gleich แปลว่าอีกสักหน่อย อีกแป๊บหนึ่ง gleich นะเธอจะไปอาบน้ำตอนไหน gleich เราพูดสั้นๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวไหนที่มีชื่อว่า adverb นะคะ พูดสั้นๆได้ เช่น gern gern ก็เป็น adverb นะคะ คือไม่มียึดติดกับตัวไหนทั้งนั้น อยู่ดีๆ เธอขอบคุณมากนะที่ซื้อของขวัญมาให้ฉัน gern เราตอบไป gern gerne ก็ได้นะคะ หรือเธอจะไปอาบน้ำตอนไหน คนตอบเลยตอบว่า gleich เห็นไหมคะ เพราะคำเหล่านี้คำไหนก็ตามที่มีชื่อว่า adverb นี่นะคะ adverb ตัวนี้คำนั้นสามารถไม่ต้องเป็นประโยคเป็นคำเลยค่ะ gleich gern oft นะคะโอเคอยากถือโอกาสเลย ในหนังสือที่มีชื่อว่าคำศัพท์ที่จะเป็นคนเขียนเองนะคะจะส่งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ ถ้าใครสนใจ มีหมดเลยค่ะ <laughs> มีหมดเลย adverb สะสมไว้ของ A1 นะของเริ่มต้นนะคะ มันจะมีของเริ่มต้นกลางแล้วก็สูงใช่ไหมคะ ของเริ่มต้นนะคะ สะสม adverb ไว้ให้แล้วตรงนั้น ถ้าใครอยากไม่อยากพูดเป็นประโยคก็สามารถดูในหนังสือได้นะคะ <laughs> โฆษณาไปเลยนะคะโอเค so อยากจะส่งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกัน ถ้าใครสนใจนะคะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปต่อค่ะ นั่นก็คือตัวอยากอีกรอบนะคะในการท่องตารางตัวต่อไป การบ้านของวันนี้คือการท่องตารางที่เราดูกันไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือการท่องตัวที่มีชื่อว่า kommen นั่นเองนะคะ Ich komme เรามาท่องด้วยกันดีกว่า Ich komme ฉันมา Du kommst ฉันมาฉันไป Er kommt เอาไหมนะ เดี๋ยวจะขีดย้ำให้อีกที Sie kommt. Es kommt. Wir kommen. Ihr kommt. Sie kommen. แล้วก็ sie kommen นะคะ โอเค การบ้านของวันนี้อีกรอบค่ะ ท่อง ท่องอย่างเดียวนะ ท่องภาษาต่างชาติมันก็ต้องท่องนะคะทุกคนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราก็ท่องเฉพาะตัวที่เราใช้เนาะตัวที่เราไม่ได้ใช้เราก็ไม่ได้ท่องนะคะ การผันคำกริยาวันนี้คือ kommen นะคะ มีหลายแตกต่างสรุปง่ายๆ ก็คือ มันจะเปลี่ยนข้างหลังโดยการที่ประธานเปลี่ยนนะคะ มันไม่ใช่มีแค่ kommen เท่านั้น มันจะมี kommt kommst komme นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้รู้ไปอีกตัวแล้วนะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยหลาย ๆ คนที่กำลังเรียนได้ คือเรื่องนี้นะ การผันคำกริยานะคะ จะอยู่ของหนังสือหนังสือเกือบทุกเล่มเลยแหละนะคะ ลองเปิดดู หนังสือมันจะมีสารบัญ สารบัญนั้นมันจะให้เราเรียนอะไร ทุกคนลองเปิดดูค่ะ หาคำว่า kommen ในนั้น แล้วก็มาดูวิดีโอตัวนี้ประกอบการเรียนไปด้วย เราจะได้ไม่งงไปนั่งเรียนกับเพื่อนต่างชาติ หรือโรงเรียนที่เยอรมันโรงเรียนสอนภาษานั่นเองเนาะ ถ้าใครงงๆก็กลับมาดูวิดีโออีกรอบนะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้ากับภาษาเยอรมันกับ Jacky Dankeschön, wir sehen uns, ja, bis vielleicht morgen, <laughs> ich weiß noch nicht. Dann bis dann. Ciao.